สวัสดีครับผม
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้อยู่เกม Pet Simulator นะฮะ เราอยู่ที่นี่ที่เดิมนะครับผม
ครับ
Pro Trade นะครับผม
ใช่
วันนี้มีลีกออกมาใหม่นะฮะ
ถั่วต้ม
ขั้นแรกเลย ขอลงไปขายของก่อน
วันนี้มีอะไรมา
<laughs> วันนี้มีตัว secret ไม่มีอะไรให้ขายแล้วบอกตรง
ขายยกข้าง
แต่สังเกตว่าลาวามันราคาขึ้นมากๆเลยนะ แต่ผมก็มองว่าลาวามันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ใช่
มันไม่ มันไม่ลงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ ตั้งแต่ สิบเอ็ด billion จนตอนนี้สามสิบกว่า billion แล้วนะฮะ ตอนนี้เราจะมาขายตัว secret ที่เป็น Dark Matter นะครับผม Royalty ก็อยากเก็บไว้นะ แต่เอาไว้เท่าที่จำเป็นนะครับ
พี่ดู เอ็ม สิบ ดิร้อยเก้าสิบแปด บี
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บี อืม มันเปิดยากเลยแหละ
ราคาเราเลย
ผมไม่รู้ว่า สี่ บี จะขายได้ไหม อ่ะ เราลองขาย สี่ บี สี่ billion ก่อนนะคะ มา ลีกทั้งหมดมีอะไรบ้างฮะ
อย่างแรกเลยก็คือ Evo Hill นะทุกคนเป็นรูปหลุดออกมาคือระบบ Evo Hill ก็คือใช้ Hill สิบตัวเพื่อที่จะทำให้เป็นเอ่อเขาเรียกไงอะมีโอกาสให้เป็น Rainbow แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็เป็น Shiny นะทุกคน
อ่า
คือมีโอกาสครึ่งๆอ่ะออก Rainbow กับออก Shiny ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปนะที่เกิดสมมติทำเสร็จออกมาแล้วอะรูปไม่เหมือนชาวบ้านด้วยนะทุกคนนะนี่ลาวาปกติเป็นงี้ป่ะพี่ลาวา rainbow
ลาวาปกติ อืม อันนี้ไม่น่าใช่ rainbow เขาน่าจะเป็นลาวาที่ปกติลาวาธรรมดา ตัวเส้นเส้นตัวเส้นแสงมันจะเป็นสีเหลืองสีแดงใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้เป็นสีฟ้านะฮะ
อืม
เพราะว่าอาจจะเป็นแยกกับลาวาปกติก็เป็นได้
อืมเป็นได้เป็นได้แล้วก็ต่อไปก็คือ Safari Dog นะครับอาจจะมาแทนที่แมวซาฟารีที่เรานั่งเก็บกันทุกอาทิตย์ก็ได้นะทุกคนเป็นแบบเดียวกันเลยเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นจากแมวเป็นเป็นหมาแทน
อ่า ใช่ อันนี้ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะเอามาแทน Scavenger หรือเปล่า หรือว่าเอามาแยกนะฮะ
<laughs> ใช่ต่อไปเป็นอะไรพี่นัท
ต่อไปก็คือเป็นไอคอนของสำหรับการ positive นะครับ dislike ถูกใจมีสีเขียว เขียวเหลืองแดง อันนี้เป็นการโหวต มันเขาไม่เขาไม่มีข้อมูลอะไรมาเลย เขาออกมาแต่รูปภาพนะครับ แต่ก็ต้องดูว่า
ใช่อาจจะโหวตแบบโหวตอะไรอะอยากรู้เหมือนกันว่าโหวตอะไร
อืมใช่ อาจจะโหวตแบบว่า
อืม
เฮ้ย ภายในอาทิตย์นี้นะ ใครจะได้เป็นแชมป์สำหรับแรปที่พลังเยอะที่สุดนะอะไรประมาณนี้มัน
เออเออเออใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น
อ่ะ ที่หลายๆแมปน่าจะมีนะครับผม
อืม
บางแมปเขาก็มีระบบนี้เหมือนกัน ให้โหวต ใครโหวตถูกก็ได้ บางแมปก็ได้ของรางวัลในเกม บางแมปก็ได้ชุดฟรีอะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราไปดูในเกมอีกทีเลย
ใช่
แล้วกัน <laughs> หมดลม
<laughs>
หมดลมพอดีนะครับ อย่างต่อไปก็ครับผม
เป็น cat pinata กับ dog pinata มาคู่กันเลยนะเขาเรียกอะไรนะ
นะครับ อ่า มันคล้ายๆอะไร เขาเรียกว่าอะไร อะ อะไร การเต้นโกโก้อะไรวะ
เต้นเออแซมบ้าแซมบ้าเต้นแซมบ้าวะเออ
แซมบ้า เออแบบ ปะลงปะลงปุ้ง อ่า อะไรประมาณนั้นนะฮะ
เออประมาณนั้น
อ่า ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับผม
อ่า
อย่างต่อไปก็คือ
ใช่
เซตของสัตว์ที่อยู่ในอีเวนต์ แซมบ้า ซัมเบโล
ซอมเบโลเออซอมเบโล
ทำไม เออซัมเบโล นะฮะ ก็ผมจะพูดรวมๆเลยแล้วกัน ก็จะมี ถ้าที่ผมขึ้นภาพออกมาเลยนะครับผม จะมีเป็นพวก cat เป็นหมา เป็น เขาเรียกตัวอะไรอะหมาตัวจิ๋วใส่หมวก
ชิวาว่า
อ่า ชิวาว่าใส่หมวกแล้วก็แมวป่าใส่หมวกอะไรประมาณนี้
มาชิวาว่า เออ
แล้วก็พินาต้าไมนะฮะ แล้วก็เป็นไข่นะครับ พินาต้านะฮะ ก็สวยดี
ไข่ใส่กระโปรงนะ
ใช่ใช่สวยดี
เออแต่ไข่ใส่กระโปรง
อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือนตอนเด็กๆที่ครูให้ตัดกระดาษสีแปะๆ
ใช่
อ่า ในเซตนี้นะครับ ก็จะมีตัวฮิวพินาต้าแคทนะครับผม ถึงเวลาหาสัตว์มาขายอีกแล้วนะฮะ มา
ตัวต้ม
นะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะฮะ ก็จะให้ออฟพูดเรื่อง อีโว เลย
อย่างต่อไปก็เป็นรูปฮิ้วของ อีโว นะที่หลุดออกมาก็มีหกตัวตามนี้เลยทุกคนที่พี่อาร์ตขึ้นรูปให้นะ
ครับ
มีงูด้วยนะถ้าที่เห็น
ใช่
เฮ้ยงูมันจะยาวไหมพี่มันจะเป็นกล่องเหลี่ยมๆหรอ
เป็นกล่องเหลี่ยมๆปกติแล้วก็มี
แบบว่าให้ยาวนิดหนึ่งได้ไหมอ่ะอืม
เออ นะฮะ ก็สำหรับตัวที่ออฟพูดมานะครับ ที่เป็นฮิวของไข่นะครับผม มันจะเป็นตัวเดิมทั้งหมดเลยเนาะ แต่แค่เอามาย้อมสีใหม่นะฮะ
อืม
อันนี้ก็คือรูปลักษณ์ของไข่มันนะฮะ
ใช่ก็คืออาจจะเอาฮิวสิบตัวใช่ไหมแล้วอาจจะได้ drop เป็นไข่ออกมาเปิดนะทุกคน
อ่านั่นประมาณนั้น
แล้วก็มีโอกาสได้ตัวข้างบนหรือเปล่าอันนี้คือไม่ต้องรอดูวันเสาร์นี้แหละไม่รู้วันเสาร์นี้เขาจะเอาอะไรเข้ามามั่ง
ใช่ ใช่ แต่พี่มองว่า
อืม
แค่แท็กอะมันน่าจะสวยที่สุดแล้วในบรรดาตรงนี้สำหรับตัวผมนะ
ใช่พี่เออตาแดงอะตาแดงเท่
อืม ใช่ เอามาย้อมสีใหม่เหมือนเดิมนะฮะ ตัวพวกนี้
ใช่
แค่เปลี่ยนสีก็เอามาขายได้ใหม่นะฮะ
อืม ก็คือทุกคนวันเสาร์นี้ก็พี่อาร์ตจะมาไลฟ์แทนผมนะครับผมติดธุระอีกแล้วเช่นเคยทั้งเสาร์อาทิตย์เลยนะทุกคนอาจจะเหงาว่าเพราะไม่มีคลิป short ลงนะทุกคน
<laughs> ก่อนอื่นเลยขอเปลี่ยนบูธก่อนนะฮะ ไม่ใช่เปลี่ยนบูธเปลี่ยนราคาสัตว์ เพราะว่าสังเกตทุกคนซื้อแต่ Royalty ไปนะฮะ สี่ บี เขาซื้อ Royalty กันหมดเลยใช่
อ่าใช่เหรอมีคนมาซื้อเหรอไม่ได้สังเกตเลย
ขายออกไป ห้า ตัว อีก ห้า ตัวที่เหลือก็น่าจะเป็น สาม billion ไป สามสิบ billion ไม่ใช่ ขายกะรวยเลยนะนะ <laughs> สำหรับ rate ราคาตอนนี้นะฮะ ก็ยังขึ้นรัวๆอยู่ครับ แต่บางตัวก็อาจจะแบบค่อนข้างที่จะลดนิดนึงนะฮะ แต่ลาวาไม่น่าจะลดแล้วนะครับผม ล่าสุดที่ผมเห็นว่าวันสองวันก่อนคือ ยี่สิบเก้า billion นะครับ มาอีกวันหนึ่งนี่คือ สามสิบห้า billion แล้วฮะ บางร้านนี่ตั้งตั้ง สี่สิบ แล้วนะครับ บางร้านตั้ง สี่สิบ ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก skill ดีๆก็พอเข้าใจอยู่เรื่องนั้น ในอัปเดตครั้งหน้านะครับผมอาจจะเปิดตัวใหญ่แล้วก็จะเก็บไว้เป็นบางเป็นบางตัวนะครับ อาจจะไม่ได้ขายหมดนะครับ เพราะว่าเอาละเราเข็ดแล้ว <laughs> สำหรับการขายหมดยกแพ็คเลยนะฮะ สุดท้ายก็ gem เกือบที่จะน็อกไปเลยนะครับสอง trillion ของเออดีนะว่าเขาปรับ
เศร้าปะ เออเศร้าเลย
rate ราคาให้มัน balance แล้ว เขาเรียกว่า balance ในในเหมืองนะครับ ในเหมือง diamond mine เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมช็อกเลยครับสำหรับการฟาร์มได้แป๊บเดียวได้สิบ billion คือแบบเฮ้ออันนี้คือจริงๆ ผมแงะไปเห็นไททานิก ห้าจุดหก ห้าจุดแปด trillion นะครับ พูดง่ายเท่าตัวเลยละกัน เท่าตัวก่อนที่ gem จะราคาขึ้นเลยนะฮะ
ใช่
ก็คือแบบ แท็บช็อคตอนนี้ราคาก็เริ่มอยู่ที่ประมาณนี้แล้ว
อืม
แล้วก็จะเริ่มลดแล้วนะครับ เพราะว่า gem มันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นแล้ว แต่ถ้าถามว่าหาง่ายอยู่ไหมก็หาง่ายอยู่นะครับสำหรับถ้าคนมีผลไม้แล้วก็ตัวที่เป็น Mystery Diamond Mine นะครับ เวลสูงๆ
ใช่แต่ผลไม้มันก็ไม่ได้ drop ง่ายไง
ใช่ผลไม้ drop ยากนะ ต้องผมผมต้องแบบวิ่งตั้งแต่ shop ไปยันด่านสุดท้ายนะฮะ แล้วก็กดออกจากเซิร์ฟ แล้วกดเข้าเซิร์ฟมาใหม่ให้ผลไม้มันรี ยากนะครับ แล้วก็ฟาร์มชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณ แปด billion เท่านั้นนะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็ยังได้อยู่นะครับ ซื้อหน่อยขอบคุณมาก เหมาเลยปะนี่
เออเหมาเลยวะเนี่ย
เอาเลยฮะ
อัดคลิป spoil อัปเดตใหม่ใช่ปะ
<laughs> รู้ด้วย
<laughs> รู้รู้ดีนะไอเด็กคนเนี้ย
โอเคครับ ก็ขอบคุณน้อง เอฟ ซี ด้วยนะฮะ เราไว้เจอกันวันเสาร์ที่มาเหมาสัตว์นะครับผม <laughs> เจอกันหลังอัปเดตครับสำหรับผมกับออฟขอลาตัวปีลาตัวอีกแล้ว
ก็
สำหรับผมกับออฟขอตัวลา <laughs> เอาไว้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับผมกับออฟและก็ใครก็ไม่รู้นะฮะ ที่เป็น เอฟ ซี
ใช่น้อง เอฟ ซี นะ
ไว้เจอกัน
ใช่
วันเสาร์นะครับ บ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ
ครับผมบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆ
แจ็คเป็นคาวบอยแตบ
คาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย